นี่แล้วพวกกูยัเค็ดอันนั้นแล้วเปิดนี่แล้วยังขาดไผเกมีมึงมีมึงกับมี่นี่น่ะเนี่ยบอกจะเป็นไผเกมีได้ยังบ่ถึงนาตอร์เราใช้ทีมงานคนที่ต่อมากาะคผู้จัดการสตูนเนาะดีได้ร้องเหรอใส่กล่องนี่ได้ลงได้เนาะคือจริงเนาะเขาใส่หดนั่นเลย นเวียดน,นมา,นนม,ม,านนมมันนี่เขาจะมาในบ้านครับอันนั้นจิ้มอันนั้นจิ้มยังมึงวะมึงเงินเขาว่าจิ้มยังจิ้มขวจิ้มขวดหน่อ้เนาะนี่ถ้าเขาเลยเขาก็มีอันนั้นจิ้มแดปเปิลซะไ,ไปสืมม่อมาสน,านะเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งใน <c oughs> เบิ่งในตัวจริงกันเลยเนาะไปเบิ่งกันเลย

Ha <laughs> l a n g ไปเลวเนาะสองศูนย์แผนทีมกําลังเข้ามาแล้วอ้าวสั่งหน่อยมาทากรับเอ้ยคีวย

ตันนี้เรดไปอะไรตั้งนึงนี่ตอนนี้ไงมาฮะนี่นี่นไปทางนึงเลยเนาะน,น้ำน้ำข้อน้ำตัวไหน เมื่อต yeah. no, ั้งหนึ okay. ่งเนาะสนาไปครบอะแต่ไปสองศูนย์ทีดได้ลกมั้แตสองนี่ไน้ลงได้เนาะตัวจริงเนาะแต่เมื่อเด้ประสการ์มันเ่อยนเด้อ 你把我放

ありがとうございはい。 แบบม่เมึึงเมื่อไแห้งบ่มือนนี่เนะจะได้ไวให้บอสหน่อยผมผมมึงหากแตมาเตะบ้านเต้จ็คหมื่อเลยกลังมาเตีบอสกลงมาเตะบ้านเต้ซอมมือเองมมือตนานพอมึงเตี้ยนบอสเตาออกกระถองแม่กูกละงมาเจน f minutes later ตอนนี้กเต้ไแล้วนี่ครัสนามอะไรมื่กี้นี่ หนึหาประตูตัวหนึ่งหรหาประตูตัวสมึงในสอคือบอกสงสองไพ่ิงตัวที่สองบักเออะไรเออบักเอกเนาะวันนี้มึงซึ้เป็นอะไรมึงเมยบอเมยเมยกูบ่งมึงคือเตบ้านบ่เป็นมึงเป็นยังนี้ฟอฟอลุยฟอฟดิฟอฟฟอฟโต๊นนี้คือมฟอฟต๊กมันเตะโดนเหรอแมนแมนไทยวัดนะไทยวัดโควิดไทยวัดก็มนี่ได้ติกเุ้อีได้ตก้เขาบากทุกคนรอามาคนเงิน นี่แล้วพอกูจะคิดอันนั้นแล้เปิดนี่แล้วยังขาดไฟแกมบีมึ่งมึงกับมีอันนั้นอย่าบจะเป็นไฟแกมบีได้อยู่บ่มิงตามลองทายทีมงานคนติดต่อมาทางาผู้จัดการสาตเขาเนาะดีแบบขาตัเลยเนี่ยห่งาตัเป็นอะไรเลยขาตัวทีนี้กับเฮดใบเซ็นสัญญากันเนาะโอยากสัญญาใจเลยบ่บ่ร้ายกันเลที่ขาตัวมแพงบ่มีคาตัวดีมากลองมึงเชื่อได้อยู่ได้ยู ลองเบิ่งเนาาซ้ำกินอาหารพนยรสิบำคัดรถเมลเนาะแมนแมนารถเมลมึงไปขาดรถเมลมึงตนีไปหันเมื่อท่าไหนหกสิบพันไมับมึงอยู่ใสมึงอยู่บ้านยังวะมึงใส่มึงใส่ปะแมนึงอมึงใส่ปะนี่แมนแมึงมึงสิกับเลยปแมนแมิกับเลยเลยนี่ดีึืนรถ แล้วบงเนวยรล้วบางกุซาวัดทางกุซาลัดตัวองรู้สึตื่นเต้นตอนเดนเตบันกับใครไอเดาะแบบผู้ชึกดีใจแบบน้อยนักงนุกสิรเตบ้านน้องกันเนาะเมนแล้วแล้วเดนเตน้อกันเนาะ สามสี่ปีนะสามสี่ปีเลยจะสิเป็นก๋วยเนาะเป็นลายปีเลยเออไปถ่ายเต้นนะต่อไปมีนเตะมีนเตทีมมึงเตะมึงส่วนก็ได้เต้นนะโอเคโอเคเออบอกฝากกูไลค์กูเลยฝากกูไลค์กูแท้สองโอเล่ดูวิวเลยนะไปก่อนไปก่อน